เวลา 13:21 น.วันนี้ สมเด็จพระกนิษฐาธิราชเจ้า กรมสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี เสด็จพระราชดำเนินไปยังโรงแรมเดอะสุโกศลกรุงเทพ ทรงเปิดงานอมฤตพิทยา 50 ปีแห่งการก่อตั้งสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ สาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต จัดโดยคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย โอกาสนี้พระราชทานของที่ระลึกแก่ผู้สนับสนุนสาขาวิชา และทอดพระเนตรการแสดงต่างๆ อาทิการอ่านบทกวี ภาษาสันสกฤตครบรอบ 50 ปีสาขาวิชา ทรงฟังการเสวนา และการอ่านบทกวีแสดงมุทิตาจิต ภาษาปากฤต สันสกฤต และบาลี และการขับร้องเพลงอุทยานจามจุรี รักหนักแน่น สาขาวิชาภาษาเอเชียใต้เดิมคือสาขาวิชาภาษาบาลีและสันสกฤต มีประวัติความเป็นมายาวนาน คู่กับคณะอักษรศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย นับตั้งแต่เริ่มเปิดสอนวิชาภาษาบาลี ในฐานะวิชาเลือกในหมวดภาษาไทยเมื่อปี 2471 กระทั่งปี 2514 ได้ย้ายมาสังกัดหมวดวิชาภาษาตะวันออก จัดตั้งเป็นสาขาวิชาภาษาบาลีสันสกฤต มีหลักสูตรอักษรศาสตร์บัณฑิต และอักษรศาสตร์มหาบัณฑิต สาขาวิชาบาลีสันสกฤตครั้งแรกในประเทศไทย ต่อมาปี 2558 ได้เปลี่ยนเป็นสาขาวิชาภาษาเอเชียใต้ เปิดหลักสูตรตั้งแต่ระดับปริญญาบัณฑิตถึงดุษฎีบัณฑิต ความหลากหลายของรายวิชาในหลักสูตรและจำนวนอาจารย์และนิสิตของสาขาวิชาที่เพิ่มมากขึ้น แสดงให้เห็นถึงความพร้อมด้านการเรียนการสอนและการวิจัย ในแขนงวิชาภาษาและวรรณกรรม ที่เกี่ยวข้องกับสาขาที่กว้าง และครอบคลุมด้านภาษาและวรรณคดีบาลีสันสกฤต ภาษาและวรรณคดีปรากฤต พุทธศาสตร์ศึกษา ภารตวิทยา ภาษาทิเบต และภาษาและวรรณกรรมฮินดี การจัดงานครั้งนี้เป็นการฉลองครบรอบการก่อตั้งสาขาวิชา และเชิดชูเกียรติคณาจารย์ ประกอบกับปี 2564 เป็นวาระครบรอบ 50 ปี จึงได้จัดทำหนังสืออมฤตพิทยา มีเนื้อหาเกี่ยวกับความเป็นมา และความเปลี่ยนแปลงของสาขาวิชาในช่วง 5 ทศวรรษ ชีวประวัติและผลงานทางวิชาการของอาจารย์อาวุโส และการนำเสนอบทความวิชาการของคณาจารย์และนิสิตเก่า